สวัสดีค่ะ มาพบกับปอนปอนที่ Kitsadagoodcar นะคะ วันนี้ปอนปอนมีรถมาแนะนำนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2016 นะคะ เครื่อง 2.4 เป็นเครื่องดีเซลนะคะ อันนี้เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าของ Mitsu Pajero Sport คันนี้นะคะ ด้านหน้ามันจะออกทรงสปอร์ตเนาะ ลูกค้ามาดูนะคะว่ามันใหม่แค่ไหนนะคะ ดูตามนี้เลยนะคะ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 779,000 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดทั้งหมด 72 งวดเลยนะคะ งวดละ 15,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ด้านหน้านะคะ เราก็ได้ชมกันไปแล้วเนาะกับ GT คันนี้เราไปดูด้านในกันด้วยนะคะว่ามันจะ perfect ขนาดไหนค่ะ เข้าไปชมกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาพบกับด้านในของ Mitsu Pajero ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราก็จะเห็นเนาะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มี cruise control เนาะ แล้วก็ Paddle Shift นะคะ ในส่วนของจอนะคะ เป็นจอ touch screen เนาะ แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น เกียร์ออโต้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเบรกมือ เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ เบาะตัวนี้นะคะ ลูกค้าสังเกตดูว่าเป็นเบาะหนังนะคะ ด้านหน้าเราก็ดูครบแล้วเนาะลูกค้า เราไปดูด้านหลังกัน ดีกว่านะคะ ค่ะ เรามาพบกับด้านหลังนะคะ ด้านหลังเบาะตัวนี้นะคะ นั่งสบายนะคะ ลูกค้า แถมตรงด้านหน้าเข่ามันก็ไม่ติดนะคะ ลูกค้ากว้าง หนูสูง 165 เนาะ ด้านบนหัวเหลือยังเยอะนะคะ ลูกค้า ตกหลุมตกอะไรไม่กระแทกนะคะ ตรงแอร์ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแอร์ราวนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวนี้จะบอกว่ามันมีรีโมทด้วยนะคะ รีโมทของเรายังไม่หายนะคะ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าคนเก่าเขาดูแลดีมากเลยนะคะ สามารถใส่ ถ่านไปเข้าไปได้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ถ่านมันหมดเนาะ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ที่เราเห็นเนาะ ตัวนี้มันจะแคบหน่อย เหมาะสำหรับเด็กหรือว่าคนที่ ตัวเล็กๆนะคะ นั่งได้นะคะ ค่ะ มาพบกับด้านหลังนะคะ ว่าเก็บของได้เยอะแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ ช่องเก็บของก็จะอยู่มีประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้า ตรงนี้มันไม่มีคนนั่งเนาะ ลูกค้าก็สามารถพับเก็บไปได้นะคะ พับเก็บ ไปได้เลยนะคะ ก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ลูกค้าเป็นไงบ้างคะ ได้มาชมทั้งภายนอกภายในของคันนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 779,000 บาทนะคะ 779,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 72 งวดเลยนะคะ งวดละ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 083-222-2203 นะคะ ย้ำนะคะ 083-222-2203 นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ